มันเหมือนกับจะต้องมีคนโดนแน่ๆแหละเร็วๆนี้เนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมฮะนี่แล้วภาพที่ขึ้นบนเวที
อืม
ผมต้องให้ความเป็นธรรมบอสพอเขาด้วยนะเพราะผมไม่รู้ว่าบอสพอไปโดนใครเขาพูดจริงไม่จริงใส่มาบ้างในเปิดภาพบนเวทีเนี่ยฮะบนเวทียักษ์ใหญ่เลยเนี่ยปรากฏว่า เออผมเรียกบอสเอกแล้วกัน
ค่ะ
ที่อ้างว่าเป็นหมอภาพบนเวทีที่เขียนว่าอะไรนะด็อกเตอร์
อืม
บอสหมอเอก ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้หลังจากที่เมื่อวานเราได้มีการไปตรวจสอบจากแพทยสภาเราก็ไปเจอว่าอันที่หนึ่งเขาไม่ใช่หมอจำได้ใช่ไหมฮะแล้วถ้าไปตรวจสอบจากคลิปต่างๆอะไรทั้งสิ้นก็ไปพบว่าเขาเป็นแค่นักเทคนิคการแพทย์
ค่ะ
ซึ่งถามว่ามันผิดไหมเดี๋ยวจะบอกแล้วถ้าคุณไปขึ้นเวทีแล้วบอกว่าเป็นหมอเพราะในคลิปเสียงต่างๆเนี่ยคุณก็บอกว่าเป็นหมอ แพทยสภาเขาก็ไปตรวจสอบชื่อปัจจุบันของคุณที่คุณบอกเป็นด็อกเตอร์ชื่อตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็บอกว่าเป็นหมอ
อืม
คุณผู้ชมฮะเมื่อผลลัพธ์มันไม่ใช่หมอเนี่ยนะเพราะเป็นนักเทคนิคการแพทย์ได้ข้อความจากแพทยสภาไหมครับไม่ใช่นะฮะขึ้นภาพไปถูกด้วย ประเด็นก็คือ พอตรวจสอบไปปั๊บคุณผู้ชมฮะ มันไม่พบในสารระบบหมอ
ค่ะ
เราก็เลยลองค้นชื่อเก่าเขาอีกปรากฏชื่อเก่าก็ไม่เจอในสารระบบหมอคุณผู้ชมฮะมันเลยกลายเป็นประเด็น
อืมค่ะ
นี่คือไม่ขึ้นชื่อ
ไม่ขึ้นชื่อค่ะ
กลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุด เพื่อให้ดูช่องแปดบอกแล้วว่าที่นี่ของจริง เราไปบ้านเลยฮะ และเราก็เจอ เจอญาติของบอสเอก
ค่ะ
เปิดหลักฐานชิ้นสำคัญขึ้นมาเมื่อเราตามไปถึงลำปาง เพราะทนายตั้มบอกอาจจะมีหมอบางคนนะคดีนี้ให้จับตาดูดีๆนะซึ่งเขาจะใช่คนนี้หรือไม่ผมก็ไม่รู้เปิดภาพบ้านที่ลำปางฮะ
ค่ะ
เราไปที่เกาะคาจังหวัดลำปางและเราเจอป้าของบอสเอกแล้วนะฮะ ตัดภาพไปที่คุณป้าเลยไม่ต้องไปหน้าบ้านไปที่คุณป้าเลยพร้อมกับเปิดเอกสารทางการเรียนโชว์กับนักข่าวช่องแปดเป็นครั้งแรก คุณป้าเปิดเอกสารต่างๆให้ทางช่องแปดดูเป็นครั้งแรก เอกสารดังกล่าวมีอะไรบ้าง เห็นบอกว่ามันจะมีใบปริญญา
ค่ะ
จบจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียว ภาพที่รับประกาศนียบัตร นี่นี่อันนี้เพื่อความเป็นธรรมกับเขานะ
ค่ะ
บอกแล้วว่าดูช่องแปดเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันต้องละเอียดหน่อย ปรากฏว่า ต้องอ่านที่เมปริญญาเขียนว่าอะไร
มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติสภามหาวิทยาลัยให้ปริญญาบัตรฉบับนี้เพื่อแสดงว่า ชื่อนายนี้นี่นี่ซึ่งเป็นชื่อเก่าของคุณหมอท่านนี้เนี่ยนะคะเขามีการเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเก่าชื่อหนึ่งสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตวงเล็บเทคนิคการแพทย์มีศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญานี้ทุกประการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด
อ่า
กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
คุณผู้ชมครับ เราก็บอกนี่คือปริญญาใช่ไหมครับคุณป้าคุณป้าบอกใช่จ้ะนี่คือปริญญาหมอเอก
ค่ะ อืม
ซึ่งเราไม่ไปเถียงกับแกนะเพราะเราก็เคารพคุณป้าท่านเป็นผู้สูงอายุเปิดภาพตอนรับปริญญาขึ้นมาหน่อยฮะเทคนิคการแพทย์ไม่ใช่หมอแต่ปรากฏว่าระหว่างที่เรากำลังคุยกับคุณป้าคุณผู้ชมรู้ไหมครับ
ค่ะ อืม
เอาจริงอันนี้อย่าไปซ้ำเติมคุณป้า ป้าศรี บอกกับเราว่า หลานฉันเป็นหมอ
ค่ะ
แล้วใครก็ตามที่บอกว่าหลานหลานฉันเป็นหมอปลอมอาจจะต้องถูกดำเนินคดี
อืม
ป้าก็ยังยืนยันว่าหมอ ขณะเดียวกันเราถามบอกว่าแล้วเขามีชื่อเก่าด้วยใช่ไหม
อืม
ก็ชื่อเก่ามีปัจจุบันเนี่ยที่ข่าวออกกันไปด็อกเตอร์ตุ๊ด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 เนี่ยนะฮะเนี่ย
ค่ะ
เขามีชื่อเก่า
อืม
แล้วชื่อเก่าเป็นหมอไหมป้าก็บอกเป็นหมอ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยป้ายืนยันกับเราว่าบ้านของฉันเนี่ยที่เห็นว่าใหญ่โตอย่ามากล่าวหานะว่าเป็นเงินที่
อืม
บอสหมอเอกไปได้มาจากอย่างอื่นมันคือเงินครอบครัวของเรา คุณผู้ชมฮะเราก็ถามว่าตอนนี้หมอเอกไปไหนใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าตัวหมอเอกเองเนี่ยซึ่งผมย้ำเองก็ได้เขาไม่ใช่หมอแต่ป้าก็บอกว่าเป็นหมอ อยู่ไหนเมเคยแวะมาบ้างไหม
คือเหมือนแต่ก่อนจะไปไปมาๆค่ะนานๆปีหนึ่งก็จะมาเยี่ยมบ้านที่จังหวัดลำปางสักทีหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวนี้เห็นว่าก็ไม่ได้นานมานานแล้วเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณป้าพูดอันหนึ่งที่น่าสนใจคือบอกว่าจบหมอจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเทคนิคการแพทย์ใช่ไหมคะแล้วก็เอาใบเอ่อเอารูปตอนรับปริญญาเอกที่นิด้ามาให้ดูด้วย
อ่ะ นี่นี่มีภาพรับปริญญาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมีมีภาพตอนรับปริญญาเนี่ยค่ะนี่เราตัดมา
ไหนมีไหม คุณผู้ชมครับไม่เป็นไรเราตัดมาให้ดูบางส่วน
ค่ะ
อันที่หนึ่งป้าบอกหลานฉันคือหมออันที่สองป้าบอกหลานฉันคือด็อกเตอร์
อืม
ผมจะไม่ไปก้าวล่วงความความคิดของคุณป้าเขาแต่ขอบคุณที่คุณป้าเอาหลักฐานมาให้เราดู
ค่ะ ค่ะ
ฟังเสียงป้าเต็มๆและเดี๋ยวหลังจากนี้ท่านจะได้ยินอะไรเต็มๆมากกว่านี้อีกเอาฟังเสียงป้าก่อนฮะ
มหาลัยหัวเฉียวก่อนนะคะ
หัวเฉียว
แล้วก็ ไปต่อนิด้าเอ่อนิด้า
หัวเฉียวแล้วไปนิด้า
ค่ะที่แต่ก่อนที่พี่รู้นะคะหลังจากนิด้านี่ไม่รู้ว่าเขาไปต่อที่ไหนจนเขาบรรจุหมอไปพวกเอ่อเสริมความงามค่ะ
อ๋อเขาเขาไป
เขาเคยเปิดเคยเปิดคลินิกเสริมความงามแล้วได้ข่าวว่าประจำอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลแถวชานเมืองอ่ะ
อืมอืม
ก็มีอยู่พักหนึ่ง
แต่แสดงว่าในในในมุมของป้าก็ยืนยันว่าหมอแกเป็นหมอจริงจบจริง
หมอค่ะหมอจริงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ไปขึ้นชื่ออะไรนี่เราไม่รู้
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ
ป้าป้าเคยเห็นใบปริญญาไหมเคยเห็นใบปริญญาเคยเห็นชุดหมอเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใบปริญญาเคยเคยเห็นแต่เป็นชื่อเก่านะคะ
ครับ
แต่มีรูปอยู่ในโทรศัพท์ค่ะ
ก็ก็คือยืนยันว่าว่าอ่าสมัยนั้นชื่อเก่าก็คือ แล้วก็เป็นหมอ
แต่มีรูปปริญญาสองใบอยู่ในโทรศัพท์เดี๋ยวให้ดูไหม
อ๋อ เป็นเป็นรูปตอนรับปริญญาใช่ไหมแต่แต่ไม่ได้เป็นชุดหมอหรือว่าเรียนจบหมอ
ใช่ใช่ค่ะ อ่าอ่าไม่ไม่ยัง
แต่แต่ป้ายืนยันว่าหลานเรียนจบหมอจริง
จริงค่ะ
เป็นหมอจริง
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่โทษทีนะที่สังคม
คือคือที่เราคิดว่าหลานเป็นหมอจริงเนี่ยเพราะตั้งแต่เขาเรียนจบเอ่อหัวเฉียวมาแล้วก็มาหานิด้าแล้วเขาไปต่ออีกสองสามปีเนี่ย
อืมอืม
หลังจากจบตรงนั้นน่ะเขามาบวช
กลับมาบวชที่บ้าน
ห้าแล้วก็เขาถึงจะไอ้นั่นค่ะ เป็นหมอ
ในมุมป้าวันนี้จะยืนยันให้หลานว่ายังไงก็เป็นหมอไม่ได้ไม่ได้เป็นหมอปลอมเหมือนที่เขาพูดกัน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะหมอจริงค่ะ
อ่า ครับ
แต่ความจริงต้องรอให้เขาออกมาพูด
ครับ
ใช่ไหมคะเขามีหลักฐานอยู่ที่ตัวเขา
อืม
ต้องให้เขาออกมา
คุณผู้ชมครับน้องนัทเนี่ยอันนี้เราบอกแล้วเปิดภาพคุณป้าหน่อยเพราะอย่างที่บอกด้วยความเคารพป้าอาจจะไม่รู้คำว่าเทคนิคการแพทย์ไม่ใช่นายแพทย์
ค่ะ
เทคนิคการแพทย์ไม่ใช่นายแพทย์แล้วขณะเดียวกันตอนที่เราเจอป้าป้าก็บอกว่าป้าคิดว่าน่าจะเป็นหมอ
อืม
ถ้าเป็นหมอต้องเป็นหมอไม่มีน่าจะนะฮะเช่นน่าจะเป็นหมอไม่ได้ไม่เป็นหมอกับเป็นหมอเลย
ค่ะ ค่ะ
ไหนเปิดภาพตอนใส่หูฟังหน่อยเอาอย่างนี้ คุณผู้ชมฮะวันนี้เราขึ้นลำปางน้องณัฐวุฒิไปตามเรื่องนี้
ค่ะ
น่าจะเป็นหมอ คุณผู้ชมครับขออนุญาตภาพต่อมาทีมงานเอ่อขอภาพนี้หน่อยหาบทไม่เจอแล้ว
ค่ะ
ภาพปรึกษาธุรกิจออนไลน์
อืม
อ่าเห็นไหม ไม่ใช่หมอนะฮะ
ค่ะ
ภาพต่อมาตัวที่เซ็นเซอร์แล้วครับขึ้นเต็มจอเลยตัวที่เซ็นเซอร์แล้วนะ นี่ได้ป่ะเออนี่ จำคำว่าด็อกเตอร์เอาไว้ก่อนนะ
ค่ะ
จำคำว่าด็อกเตอร์เอาไว้เห็นไหมนะอ่าขึ้นคู่กันเลยกับเมื่อกี้นี้ เราก็เลยไปถามชาวบ้านบ้าง เคยรู้จักด็อกเตอร์ตุ๊ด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 ไหมนี่ขออนุญาตไม่ได้เอ่ยชื่อเขานะเราเรียกเป็นนามสมมุติไม่รู้จะเอ่ยอะไรก็ด็อกเตอร์ตุ๊ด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 แล้วก็แล้วกันเนี่ยนะฮะเราถามว่ารู้จักด็อกเตอร์ตุ๊ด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 ไหมปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะคุณธงชัย
อืม อืม อืม
คุณธงชัยก็บอกกับเราว่าอ๋อเขาบอกตัวเองว่าเขาเป็นหมอ
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านก็เรียกเขาหมอสามสี่ห้าปีมาหลังๆเนี่ยเนื่องจากคนในบ้านหมอ อ้างกับชาวบ้าน
อืม
ว่าหมอตุ๊ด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 เรียนจบหมอชาวบ้านก็เลยคิดว่าหมอตุ๊ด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 คนนี้เป็นหมอจริง ที่สำคัญก็ไม่เคยถามหรอกนะว่าเขาจบมาจากที่ไหนอะไรยังไงแต่เวลาเขากลับมาที่นี่อาจต้องชื่นชมบุคคลปริศนาคนนี้ชอบทำบุญ
ค่ะ
อุ้ยตายละต้องไม่มุสาด้วยถูกป่ะชาวบ้านบอกอุ้ยน่ารักตัวจริงเนี่ยน่ารักชอบทำบุญช่วยเหลือสังคมนี่ฮะแล้วเวลาทำบุญเนี่ยนะทำบุญหลักพันชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็บอกว่าบางทีเนี่ยหมอตุ๊ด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 นามสมมุติเนี่ยเขาชอบเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างส่วนใหญ่ชอบธรรมะธรรมโม
อืม
นี่ฮะโอ้ยอนุโมทนาสาธุด้วยเนาะบอสเอกเนาะนี่ใจบุญด้วยใจบุญถือศีลมุสาต้องไม่นะเอาฟังเสียงหน่อยฮะ
แกมาแกแกก็มาฝ่องก็มาบ้านแกแกปลูกบ้านวันนี้
ครับ อืมหันมอยวะเดือนเดือนหนึ่งปีปี
เออ โอ้ปีเนี่ยมาข้างนึงกะ
ว่ะ
แกมามันหรอก
แล้วยังเห็นว่าแกชอบมาทำบุญที่วัดนี่แหละ
มาทำเหมือนที่เขาทั้งนั้นกะหมู่บ้านเขาใกล้เนี่ย
แกแกมาแปลงไหมอย่างที่วัดนี่ผมก็
มาถึงมาทำ มันก็ช่วยกันนะกะ แกจะออกทุนหนักหน่อยกะ
หนักก่อเคยเคยมากสุดคือเคยเห็น
มาห่อเนี่ยหนักสุดมาห่อบ่เคยบ่เคยแกบ่เคยห่อ
อ่าแต่หู้แต่หู้
ว่าช่วยทำ
ครับแต่หู้ว่าเป็น
อาจจะเปิ่นสักปันหมู่เจ้าบ้านก็สักร้อยสองร้อยนี่กะ
อ๋อแกก็อาจจะหนักกว่าหมูน้อย
เออนักหมู่หน่อย
ครับเคยเคยอู้เคยตักเคยตายกันก่อน
เออ
อู้ แต่หัวแก
ท่อมบัด
สมมติ
หัว
อ่าจะได้เจ้าบ้านถึงหัวแกเป็นหมอแกจบหมอกะ
กับแกก็บอกอันน่ะ
แกบอกก็ว่าอยากแกบอก
ญาติแก
อยากแกบอก
เขาแกนี่กะ
บอกว่าแกเป็นหมอ หมออย่าง
แกบอกหูนะหมอหมอเนาะ
อืมเขาก็ห้องหมอหมอถึงวันนี้
ว่าอันกะ
ห้องหมอเมอเรียง
ก็กระรุ่นน้องนี่กะฮะ
อ่าห้องหมอเมอเรียง
ก็ห้องเปิ่นเป็นหมอเปิ่นมาบ้านปีมาข้างก็ห้องหมอหมอหมอ
ใจ อ่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาหู้ว่าเป็นหมอรักษาก็หมออะไรอย่างเงี้ย
เออมาห้อง
โอ้แต่หัวแกจบหมอเป็นหมอ
นี่เออนัดเรามันอู้เหนือน่ารักเหมือนกันนะใช่ไหมเขาเป็นคนจังหวัดอะไรนะ
เขาเชียงรายน้องนัทเชียงราย
เชียงรายใช่ไหมเออนี่ฮะมีคนดูถามบอกนักข่าวอู้เหนือ
อืม
เขาเป็นเด็กเหนือใช่ไหม
อ่าใช
นี่เออเราเรียกเขาเนี่ยบอสหมอนัท
่ <laughs> เป็นหมอ
นี่ คุณผู้ชมฮะ
น่าจะเป็นหมอ
อันนี้หมอนวดฮะคุณผู้ชมฮะกลับมาฮะคุณผู้ชมมันมีประเด็นน่าสนใจประเด็นก็คือล่าสุดเนี่ยพอเราไปที่บ้านป้าก็บอกเนี่ยเขาคือหมอ ปรากฏว่าใบปริญญาคือนักเทคนิคการแพทย์
ค่ะ
คุณผู้ชมที่มันอึ้งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะเราไปหาท่านนายกไม่ใช่นายกอุ๊งอิ๊งนะ
ค่ะ
เราไปหาท่านนายกเป็นนายกอะไรนะครับเมย์
นายกสภาเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ
อ่า นั่นก็คือทางด้านคุณสมชายเจิดเสริมอานันท์
ค่ะ
ท่านนายกคุณผู้ชมครับเราเอาชื่อเก่าของบุคคลคนนี้ไปพิมพ์เลย
อืม
ในส่วนของนักเทคนิคการแพทย์ว่าจะมีชื่อเขาขึ้นไหม ทันทีที่เอาไปกรอกประวัติตามที่ท่านนายกท่านทำให้ดูและแนะนำ ไม่ขึ้น
อืม
คือขึ้นคำว่าเรียนจบจริงแต่ไม่ขึ้นต่อใบอนุญาต
ค่ะ ใช่เพราะว่าใบอนุญาตอ่ะมีเคยมีใช้คำว่าเคยมีดีกว่าแต่ว่าหมดอายุไปเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะก็คือหมดตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหรือว่าอย่างที่เราทำเพจให้ดูขาดอายุไปห้าปีสามร้อยหกสิบสี่วันเกือบหกปีแล้วค่ะซึ่งตรงนี้เราก็ถามทางด้านของท่านนายกสภาคือท่านสมชัยเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้จะมีความผิดอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าคือถ้าไปประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการแพทย์แล้วใบอนุญาตขาดแบบนี้ทำไม่ได้นะคะแต่ถ้าไปให้ความรู้เรื่องการแพทย์ทั่วไปอะไรทำนองนี้ทำได้แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับวิชาชีพเทคนิคการแพทย์เลยถือว่าเขาไม่มีความผิดนะถ้าเขาไม่ต่อใบอนุญาตขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เขาทำอะไรมากกว่า
อ้าว สมมุติว่าถ้าสมมติไม่ได้ต่อใบอนุญาตแต่เขาเรียกหมอไม่ได้
อ่ะไม่ได้ไม่ได้
เรียกว่าหมอไม่ได้ คำถามเปิดภาพบนเวทีครับ บนเวทีที่เห็นเรียกว่าบอสหมอเอก
อืม
แล้วยังมีคำว่าด็อกเตอร์อีกเอาภาพบนเวทีขึ้นมาหน่อยฮะ
อืม
คุณผู้ชมครับคำถามคือแล้วทุกคุณให้คนอื่นเรียกคุณหรือเปล่าว่าหมอ
อืม
เฮ้ยคุณเรียกไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วนี่ยังไม่นับรวมภาพหูฟังที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ผมไม่รู้เรียกอะไรนะฮะคุณหมอทั้งหลายไอ้หูฟังอ่ะอย่างพวกผมเป็นคนไข้เนี่ยแล้วมาฟังพวกหัวจงหัวใจเนี่ยไหนลองเปิดให้ดูหน่อยก็ได้นะฮะ
อืม
เออ
stethoscope
ปรากฏว่าแค่ไอ้ภาพที่ห้อยติดหูเขาเมื่อกี้เนี่ยมันมีภาพเขาไปตรวจคนไข้ด้วยไงเม
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นไหนลองขึ้นภาพนิ่งหน่อยสิฮะ ที่ตรวจคนไข้อีกอันหนึ่งเมปรากฏท่านนายกบอกว่ายังไงไอ้เรื่องหูฟังเนี่ย
หูฟังที่คุณหมอใช้ตรวจเขาเรียกว่า
เออ
stethoscope เนี่ยนะคะ เทคนิคการแพทย์สมชัยท่านบอกว่าโดยส่วนมากเครื่องตรวจคนอื่นนอกจากหมออ่ะใช้ได้อย่างเช่นคุณพยาบาลเราก็จะเห็นเขาใส่เหมือนกันเป็นลักษณะสายหูฟัง
อื ม
แต่เขาก็บอกท่านก็บอกว่าเอ๊ะ
ไม่มันมีประเด็นไม่ใช่เหรอหันเข้าหันออกอ่ะเออ
ใช่เนี่ยกำลังจะบอกว่าแต่ลักษณะเวลาเขาใส่กันเนี่ยสายหูฟังอ่ะจะหันออกนะคือไอตัวกดไอตัววัดหัวใจอ่ะ
ไหนไหน ต้องเป็นภาพภาพยืนนิ่งเออภาพนี้
อ่าอันนี้มันหันเข้า
ทำไมอ่ะท่านนายกว่ายังไง
ท่านบอกว่าปกติเวลาเขาใส่กันมันจะเหมือนหูสายไอไอตัววัดเนี่ยหันออกนะท่านบอกแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่า
นี่
คือเหมือนเป็นความเคยชินของคนที่เรียนมาจะต้องรู้ว่าควรจะหันออกหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นมันไม่มีสิทธิ์จะไปอ้างว่าตัวเองเป็นหมอ
อืมค่ะ
คำถามคือแล้วขึ้นเวทีบอกว่าหมอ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 ทุกคำเลย มันเกิดอะไรขึ้นฮะอันนี้ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบอสพอด้วยบอสพอคุณรู้หรือเปล่าว่าเฮ้ย
ค่ะ
คนที่คุณดึงขึ้นเวทีเนี่ยแล้วไปประกาศเรื่องสินค้าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหมอนะฮะ
ค่ะ
แม้กระทั่งป้าเขาเองเนี่ยก็ยังคิดว่าหลานเป็นหมอจนถึงทุกวันนี้ ลองฟังเสียงท่านนายกเทคนิคการแพทย์หน่อยฮะ
การให้ความรู้เนี่ยมันก็ถ้าถ้าเป็นการให้ความรู้ทางด้านการแพทย์ทั่วๆไปเนาะอันนี้ก็ทำได้แต่ถ้าถ้าเกิดว่า ใบอนุญาตเนี่ยเมื่อหมดอายุเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำการประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ได้ครับ
มีความผิดหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมครับ
คือคือ ใบหมดอายุถ้าไม่ไม่ประกอบวิชาชีพก็ไม่มีความผิดครับ
เบื้องต้นการตรวจสอบข้อมูลของของ คนที่ปรากฏในคลิปเนาะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คือคือเมื่อมีมีข่าวอยู่ในสื่อนะ ซึ่งพอมีข่าวออกมา ก็ก็จะมีสมาชิกที่ติดต่อมาทางสภาเทคนิคการแพทย์ให้ตรวจสอบซึ่งเราก็ตรวจสอบชื่อนามสกุลแล้วเนี่ย ไม่ปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลของสภาเทคนิคการแพทย์ครับ
อื แล้วถ้าเกิดในกรณีที่เขาเปลี่ยนชื่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือในกรณีที่เปลี่ยนชื่อเนี่ย เมื่อเขามาติดต่อสภาเนี่ย เขาก็ต้องมีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์ที่มาเปลี่ยนชื่อสมมติว่าใบอนุญาตเขาหมดอายุไปแล้วเขาจะมาขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาตใหม่อย่างเงี้ย เราก็ต้องตรวจสอบแล้วว่าเขาเคยมีประวัติ อยู่กับเราไหมนะครับซึ่งการเป็นสมาชิก ของเขาอ่ะก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าใบอนุญาตหมดอายุครับ
ผู้ชมเห็นฉากหลังบนเวทีไหมเมื่อกี้เนี่ยภาพดีมากเลยขอขึ้นอีกรอบหนึ่งได้ไหมภาพนี้เต็มจอเลย อ่านดิฮะว่าอะไร
อืม
เอาบาร์ลงให้หมดฮะคุณผู้ชมดูเต็มๆบอสหมอด็อกเตอร์ตุ๊ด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  เป็น mark ชื่อเอาไว้
อืม
นะฮะ คุณผู้ชมครับ แล้วอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นภาพนี้ค้างเอาไว้ก่อนแล้วกลับไปที่ภาพคุณป้าสักนิดหนึ่งคุณป้าบอกว่าเขาจบด็อกเตอร์
ค่ะ
ประเด็นก็คือเขาจบจากนิด้าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์คุณผู้ชมฮะ
บริหารศาสตร์
คุณป้าบอกจบด็อกเตอร์จากนิด้าแล้วเหมือนกับไปเป็นหมอศึกษาต่างประเทศแล้วเวลาโชว์ผู้สมัครทั้งหลายนะฮะที่มานั่งฟังในฮอบอสหมอ เอก
อืม
ด็อกเตอร์ตุ๊ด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  คุณผู้ชมครับเพื่อให้ได้ความกระจ่างบอกแล้วว่าถ้าดูช่องแปดที่นี่ของจริงกลับมาตรงนี้ เราต้องเคลียร์ให้ครบทุกตอน
ค่ะ
เราไปนิด้าฮะ เพื่อไปถามบรรดาคณาจารย์นิด้า ตรวจสอบด็อกเตอร์จริงหรือไม่ ขึ้นคำชี้แจงเปิดภาพสถาบันนิด้าหน่อยก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าช่องแปดไม่ไปจริงเราเช็คทุกจุดฮะ
อืม
และสุดท้ายท่านคณาจารย์เปิดใจแต่ว่าท่านไม่ได้ให้จ่อไมค์นะท่านเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าชี้แจงกลับมาแล้วว่า
การตรวจสอบปรากฏไม่พบรายชื่อดังกล่าวอยู่ในคณะบริหารธุรกิจและการกล่าวอ้างว่าเรียนจบปริญญาเอกภายในสองปีก็ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะจากสถิตินักศึกษาทั้งหมดที่เคยเรียนปริญญาเอกไม่มีใครจบปริญญาเอกภายในระยะเวลาสองปีค่ะ
อ้าว
ถ้าจะเรียนอย่างต่ำเลยนะอย่างต่ำก็ประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีแต่กรณีนี้ทางอาจารย์บอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมนิดนึงอาจจะเอาชื่อใหม่มา
อืมอืมว่า อืม
หาก็ได้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกทีว่าชื่อเก่าเปลี่ยนชื่อนามสกุลเนี่ย
ชื่อเก่า
เป็นยังมีชื่ออยู่ในฐานระบบหรือเปล่าเนื่องจากว่าตอนนั้นทีมข่าวยังไม่รู้ว่าชื่อเก่าชื่ออะไรเดี๋ยวให้เราไปดู
เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือแต่สองปีเป็นไปไม่ได้
ใช่ค่ะไปไปไม่ได้
ถ้าไปบอกสองปีเป็นไปไม่ได้ว่าจะเป็นด็อกเตอร์
อืม
คุณผู้ชมครับเอาทั้งหมดนี้นี่คือคำชี้แจงจากนิด้า
ค่ะ
ว่าถ้าเป็นชื่อปัจจุบัน
อืม
ไม่ใช่ด็อกเตอร์แต่หมอไม่ใช่แน่นอนเช็คหมดทุกองค์กรเรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันล่าสุดมีคนแจ้งว่าบ้าน
ไม่มี ค่ะ
บอสเอกซึ่งไม่ใช่หมอเห็นบอกมาขนของแล้วนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวก็ตามไปถึงบ้านครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกผมต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยคือเราเนี่ยไปที่หาเขาเพราะเราอยากฟังสัมภาษณ์
ค่ะ
เราอยากให้สัมภาษณ์อย่างที่บอกแหละถ้าเอกดูอยู่บอสเอกดูอยู่สามารถให้สัมภาษณ์ได้เอ้ยผมจบด็อกเตอร์จริงนะเฮ้ยผมเป็นหมอจริงๆนะปริญญาป้าผมผมอาจจะซุกไว้อีกใบหนึ่งป้าผมไม่เห็นยินดีเลยครับนะยินดีเลยแต่ประเด็นคือเอกไม่ออกมาสิอันเนี้ยเราก็เลยต้องไปหาถึงที่บ้านไม่ใช่ว่าเราอยากตะบี้ตะบันไปหาคุณหรอกนะแต่เราอยากฟังความจริงอะเราต้องทำข่าวสองด้านเราเลยไปหาคุณถึงที่บ้านและเมื่อเราไปหาคุณชาวบ้านบอกของไม่ค่อยมีแล้วนะช่วงเนี้ยเห็นบอกของได้เก็บไปแล้วใช่ไหมเมย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นบ้านเอออยู่แถวๆชานเมืองนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เพื่อนบ้านเราไปคุยกับคุณแดงเพื่อนบ้านค่ะ
เออ
ก็บอกว่า เอ๊ะ เหมือนขนของออกไปประมาณปีนึงแล้วนะ แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งจะเห็นน้องสะใภ้ของหมอมาเก็บ
อย่าไปเรียกหมอเรียกเอกซึ่งไม่ใช่หมอเออ
อ่า อ่า นายเอกซึ่งไม่ใช่หมอเนี่ยอ่าบอสเอกเนี่ยได้เก็บกล่องสินค้าภายในบริษัทออกจากบ้านแล้ว
บอสเอกบอสเอก
เราก็บอกว่ามีคนสั่งให้เก็บค่ะ
อ่า อ๋ออันนี้บอสเอกโอ้ละ
เป็นบ้านพ่อกับแม่แล้วทีเนี้ยน้อง
แป๊บนึงเห็นถอดเสื้อ ใช่เดี๋ยวก่อนนี่บอสพอหรือบอสเอก นี่บอสอะไร เฮ้ยบอสเอกเลยเหรอ
โอ้ทุกคนทุกคนล่ำมีซิกแพคกันหมดเลย
เออลืมคำสัมภาษณ์ไปเลยเมื่อกี้นี้ลืมเรื่องขนของไปเลย
<laughs> เออ
ทีมงานดันภาพขึ้นมา
เออ
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่บอสพอใช่ป่ะ โอ้ยแต่เขาชอบปรากฏตัวกับบอสพออ่ะทีมงานมีภาพบอสพอกระชากเสื้อด้วยใช่ไหมไหนลองเอามาชนกันหน่อยที่สองจอเลย
อ๋อ ค่ะ
เขาเป็นคู่หูดูโอกันเลยอ่ะ
อืมอืม
เท่าที่สังคมเห็นนะแต่จะสนิทกันขนาดไหนอันนี้เราไม่รู้เราไม่รู้อันนี้ต้องบอกก่อนเขาอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ถูกไหมแต่บิ๊กบอสพออาจจะไม่รู้หรือเปล่าเพราะบิ๊กบอสพอเนี่ยก็หุ่นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
โอเคเลยส่วนทางด้านของบอสเอกก็โอเคเลย
อืม
แล้วสนิทกันมาก
ค่ะ
นี่ฮะ
เออ แต่นิดนึงนะคะ คุณแดงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยชวน เออเคยถูกบอสเอกเนี่ยชวนเข้าคอร์สธุรกิจขายเซรั่มของบริษัทนี้ด้วยนะ
เออ
แต่ตอนนั้นเขาเหมือนไม่มีเวลาเพราะเขาเพิ่งคลอดลูก
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่า เออ ก่อนหน้านี้ครอบครัวที่บอสเอกเขามาใช้ชีวิตที่บ้านหลังนี้ค่ะ
นี่
ในช่วงโควิด ก็เห็นมีรถเบนซ์สีขาวคันนึง ปอร์เช่สีขาวคันนึง
อืม
แล้วก็ บี เอ็ม สีขาวคันนึง ทั้งสามคันเป็นป้ายแดง
อืม
แล้วก็เลขทะเบียนตัวเดียวกัน
แต่หน้าเขาคล้ายกันเหมือนกันนะทั้งคู่เลยนี่ฮะ
เออ หน้าเขาคล้ายกันดูไม่ออกเลยจริง
ดูไม่ออกจริงแล้วคนไหนคนไหนบอสเอกคนไหนบอสพอ
ๆค่ะ
ก็อย่างที่บอกที่บอกแหละคนเราก็เขาเรียกอะไรนะบุญเออกัลยาณมิตรคุณผู้ชมฮะไปไหนไปกันเนี่ยนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จับมือคู่กันไปเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือวันนี้เรากลับไปที่บ้านขอย้อนกลับไปที่เมื่อกี้ก่อนนะ
สนิทกันนะ ค่ะ
ปรากฏว่าบอสเอกข้าวของเนี่ยให้ญาติมาเก็บออกไปแล้วซึ่งก็เข้าใจว่าอาจจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ยังรอบอสเอกชี้แจงอยู่นะว่าไปไหนเรายังอยากฟังว่าสนิทกับพอถึงขนาดไปไหนคู่กันหน้าตาก็คล้ายกันเนี่ยนะฮะฟังเสียงข้างบ้านฮะว่าของส่วนใหญ่โดนเก็บออกไปเมื่อไม่นานนัก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อยู่อ่ะไม่ใช่นะคะเป็นบ้านพ่อกับแม่แล้วทีเนี้ยน้องเขา น้องเขาเขาบอกว่าแม่แม่แต่ส่วนใหญ่จะสนิทกับแม่แต่น้องเขาจะเข้ามาว่าน้องอยู่คอนโด มีเมียแล้วก็มี ลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึงแต่น้องจะ ไปไปมามาไอ้เรื่องเป็นหมออ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่า จะคุยโดยตรงอ่ะแต่แม่นั่นแหละค่ะแม่เป็นคนบอกว่า เออน้องจบน้องจบหมอหมอนะเป็นหมอทำอยู่โรงพยาบาลไหนเขาบอกแม่บอกว่าเป็นทั่วไปอยู่โรงพยาบาล ดั้งเดิมเลยที่ที่รู้จักอ่ะก็ยังนะคะเพิ่งมาถ้านับได้น่ะน่าจะ สามสี่ ปีที่แล้วอ่ะก่อนโควิดอ่ามีรถมีรถ บี เอ็ม รถเบนซ์คือจะเปลี่ยนรถนะบ่อยป้ายแดงคือขับมาอะไรเป็นล่าสุดก็จะเป็นปอร์เช่ก่อนที่จะออกไปแต่ว่ารถอาจจะเป็นป้ายแดงทะเบียนเดียวกันหมดจะมีสองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเขาจะให้น้องเขาเอามาขนของ มาเก็บของปกติอ่ะบ้านนั้นน่ะเขาจะเก็บของ อ่าเป็นของที่ส่งมาเป็นกล่อง
อืมเป็นตัวเขาเองเลยเป็นน้อง
ไม่ส่งส่งส่งน้องสะใภ้มาทีนี้น้องเขาพูดคำนึงว่าโดนสั่งให้มาเก็บของ
อืม
พี่ก็คิดแต่ว่าเออเออดีจังมันจะได้เรียบร้อยอ่าชวนไปว่าแกบอกว่าทำเกี่ยวกับ ตัวครีมเซรั่ม
อืม
อ่าตัวแบบ
เขาได้บอกไหมว่าคอร์สต้อง
ไม่ไม่
วิธีการเข้ายังไงต้องซื้อยังไง
พี่อ่ะยังไม่ได้คุยรายละเอียดเลยพี่อ่ะตอนนั้นลูกพี่ยังเล็กพี่ก็เลยว่าเอ้ยอ๋อพี่ยังไม่ได้สนใจน้องตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ชวนอีกเลยพี่ก็ได้แค่เห็นถ้าอยู่อ่ะไม่ใช่นะคะ
คุณผู้ชมนี่ความสนิทสนมโอ้ยตายละ
อืม
บอสหมอเอกนี่เขาสนิทกับพอนะ
อ๋อ
นี่ฮะนี่เมื่อกี้เห็นภาพภาพหนึ่งไม่รู้ทีมงานเบอร์ทันว่าทีมงานต้องเบอร์ก่อนนะภาพที่แต่ละคนแบบโอ้โหถอดเสื้อ
อืมซิกแพคแน่นๆ
แล้วแบบเรียงกันแบบเป็นตับเลย
อืม
นะฮะ เดี๋ยวถ้าทันแล้วบอกด้วยนะลองเปิดคลิปตอนที่หมอหมอเอกเนี่ยเขาถอดเสื้อถ่ายแบบหน่อยก็ได้แล้วคุณพอเองก็หุ่นใกล้ๆกัน
อืม
น่าสนใจก็คือนี่ฮะ เหล่าบรรดาบุคคลซึ่งใกล้ชิดทางด้านของบอสพอแต่ผมย้ำเสมอเขาไม่ใช่คนผิด
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ใช่
และเราก็ต้องรอฟังพวกเขาชี้แจง
ค่ะ
นี่ฮะ เพราะฉะนั้น จริงๆบอสพอก็หุ่นดีมากเพราะเขาบอกว่าอะไรนะผลิตภัณฑ์ของเขากินแล้วเสริมสุขภาพเห็นไหมเออนี่เราก็ต้องชื่นชมอ่ะ
อืม อาใช่ โปรตีนสร้างกล้ามเนื้อ
นี่ เพราะฉะนั้นก็เขาสนิทกันเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ คงไปไหนไปกันแหละคุณผู้ชมฮะ
อืม
นี่ฮะ ก็เชื่อว่าคนที่เป็นกัลยาณมิตรคงไม่ทิ้งกันถูกไหมฮะ
อืม
ไปไหนไปกันจับมือไปด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะหลังจากนี้อีกสี่สิบแปดชั่วโมง จับตาดูว่าจะไปด้วยกันไหม หรือถ้าไม่ผิดก็ถือว่าบริสุทธิ์ทั้งหมด
อืม
ทันแล้วใช่ไหมอ่าขึ้นเต็มจอเต็มจอเต็มจอเครือเดียวกันเลยฮะ
อามาแล้ว ค่ะ
นี่ ต้องถือว่าผลิตภัณฑ์เขาดีนะ
อืม
ตามที่เขาอ้างอ่ะเนาะว่ากินแล้วแบบใครบ้างนะขอดูคุณกันกันตถาวร
ค่ะ อ่า
อายุสามสิบแปด
ค่ะ
นี่ซิกแพคเป็นรอนคนกลางอ๋อบอกว่าพอ
บอสพอล
พี่แซมนี่หกสิบเอ็ด
พี่แซมขวาใช่ค่ะ
นี่เขาถ่ายเซตอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
คือพี่แซมก็หุ่นดีมาก แล้วก็เอกคือสี่สิบสอง
อืม
เห็นใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ หุ่นดีมาก
อืม
อ่าสุขภาพดีเพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดเดี๋ยวรอดูฮะเราก็อย่างที่บอกเราก็แค่นำเสนอสองด้านเราก็ยังรอคุณพอคุณเอกว่าเขาจะชี้แจงยังไงแต่พรุ่งนี้คุณกันจะชี้แจงแล้วย้ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ